สบายดีสบายดีทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับน้องอูมาพบกับช่องน้อง Oulongxan ตอนนี้อูก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดซุปผักหญ้าควาย <laughs> มาเฮ็ดซุปผักหญ้าควายสู่ทุกคนกินเนาะซึ่งผักหญ้าควายนี่ก็คือ ถ้าควายกินมันเป็นหญ้า ถ้าคนกินมันเป็นผักเนาะ <laughs> แล้ววันนี้สิมาเฮ็ดซุปผักหญ้าควายกินเนาะซุปผักหญ้าควายนี่ก็เป็นอาหารหลักอาหารหนึ่งเนาะของคนบ้านน้องอูเนาะคนในบ้านน้องอูเด้อบ่ได้เว้าบ้านอื่นเนาะที่แบบมักไปเก็บกินถ้าว่ามีอยู่สิเด้อก็คือสิมักไปเก็บกินแล้วมื้อนี้ก็สิมาซุปให้ทุกคนเบิ่งก็เฮ็ดซุปคือซุปผักทั่วไปหั่นแหละแต่ว่าผักอันนี้หั่นคือบ่ต้องต้มโดนได้น้ำฟดๆแล้วเอาลงแล้วเคี่ยวเอาขึ้นบ่ซั่นแล้วมันสิหยาบย่ำบ่ได้เจ็บแข้ว <laughs> วันนี้สิมาเฮ็ดซุปผักหญ้าควายสู่ทุกคนกินเนาะแล้วก็เบิ่งนำกันเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะนี่อีแม่ แม่กำลังล้างหม้อ
กินซุปผักหญ้าควายกับปิ้งปลานิล
เออมื้อนี้กินนอหลายอีแม่ว่าเจ็บแข้งเจ็บขา <laughs> ต้องอ่า
เจ็บ
กินผัก
เจ็บ
ยังบ่เจ็บว่ะ
โดยสิได้ลูกค้า
ลูกค้ามาลูกค้าก็เอิญเนี่ยนี่คือผักหญ้าควายเนาะทุกคนที่ไปเก็บมานี่อ่อนๆน้องอูกับอีแม่เก็บได้นี่มันอ่อนๆอ่อนแท้อ่อนว่ะนี่อ่อนมากๆเลยนี่เอ๊บอ่ะแม่เอาเสื้อเลยนี่
เออเสื้อนี้แหละที่ล้างน้ำเลยล่างผักผักหญ้าควายนี่อ่อน
อ่ะ อืมไอ้ที่ผักอ่อนๆผักหญ้าควายนะงามขนาด
โอ้ยเอาเอาน้ำไม่ลายกันยังวะ
เอาว่ะ
เออเอาน้ำไม่ลายให้มันฟดฟดฟดแล้วก็จุ่มลงแล้วก็เอาขึ้นเอาอันตักอันนั้นน่ะจุบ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 แล้วก็ขึ้นโลด
เออเดี๋ยวอีเมลล้างอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวน้องอู้ไปค้างหม้อไว้ทา
อืม
ทุกคนตอนนี้น้ำฟดแล้วเอาผักลงไปเออเหอคุณแม่อย่าให้มันเหี้ย
อย่าให้ <laughs> อย่าให้มันตกก่อนเฮียนี่บ่ดี
<laughs> เหี้ยนี่ไม่ดีใช่ไหม
อยู่ไสเกียมสารมาเมื่อ
นี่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 ไงอ่ะอ่ะเซอร์นี่เซอร์นี่อีกเอาเร็วแล้ววะนี่
เออ
อ้าวมันคือมาไวใช่ปะ
ห่วยเจ้าสิไปต้มมาแม่ก็ว่าจะไปต้มนะนี่เอาออกไปขี้เหงื่อ
ทุกคน อันนี้คือการลวกอันผักหญ้าควายเด้อต้มบ่ได้เด้อหยาบจ้าอื
สำเร็จ
สำเร็จเรียบร้อย
ผู้ควรก่อน
อืม เดี๋ยวต้มน้ำปลาแดกก่อนวันนี้
อืม
ทุกคน เดี๋ยวสิมาคั่วปลาแดกเนาะ มีอัน มีอันนั้นได้มีพนักงานกวดสอบอย.ไล่เลย อ่ะนี่
โอ้
คั่ว การการเฮ็ดซุปผักอยู่เหือน้องอู้นี่สิเอาปลาแดกต้อนแบบนี้เนาะอู้หอมฟุ้งเลยแม่ มาคั่วก่อนเนาะ
<laughs>
พนักงานอย.ก็เริ่มทยอยออกมากวดเช็ค มีธาตุเหล็กวิตามิน บี สิบสอง บำรุงสมอง
โดย โอ้ยหน่อยถามนิดนึง
นี่เนาะทุกคน เราก็สิคั่วปลาแดกไปนะนี่ให้มัน คั่วให้มันเนาะ เดี๋ยวคั่วให้มัน มันแห้งหน่อยนึงค่อยเอาน้ำใส่เอาน้ำต้มผักเมื่อกี้น่ะใส่ อันนี้มันปิ้งปลาอีเมเนาะ คั่วต้อนให้มันเปื่อยเนาะ วันนี้ก็เอา น้ำลง น้ำต้มเมื่อกี้น้ำต้มผักเมื่อกี้ลงนี่ อ่า ต้มให้มันหน่อยนึงนะวันนี้นะ ต้มให้มัน แห้งลงหน่อยนึงแล้วก็ได้ นี่
มีไฟสว่างพร้อม
ใส่แฟต ตำเครื่องเด้อทุกคน มีมะเขือกับมากเออมีมะเขือกับขิงเนาะ บ่ได้มีอันเดอร์ไลน์ซุปผักหญ้าควายนี่ คันอยู่ซำเหนือนี่ ซุปใส่เกลือแป้งนัวจบข้าวขิงมะเขือจบข้าว บ่มีเด้อสิมาใส่ปลาแดกนี่
ลูกจะต่ำเมี่ยงไหมที่เดียวลูกซอยบัวน้อย
นั่นแหละลูกก็คิดผิด
อ้าว เฮ็ดอันเดียวละมากที่โคโลคิเลต่ำมันบ่ได้เข้าเนื้อ
เอาหูสึกว่าเสื้อนี่น้อยโพด ใส่โลด
เสื้ออันนี้แล้วเราก็บ่เสื้อพี่
บ่บ่เสื้อนะพอแล้ว นี่จะตำได้หรอวะ น้องอู้บ่ฮู้ว่าอยู่ประเทศไทยก็กินซุปผักบ่ทุกคน ถ้าผู้ใดเคยกินซุปผักคอมเมนต์มาได้เด้อว่าอยู่ไทยเฮ็ดซุปผักกินบ่อันนี้บ่ฮู้อีหลีวะว่าได้กินแท้บ่หรือบ่ได้กิน
เอากันเลย อันนี้มันเครื่อง ผักหญ้าควาย น้ำมันร้อนแล้วก็จุ่มลงแล้วก็สาวขึ้นเลย
คือเมื่อกี้นะทุกคน
อืม ตำเนียนๆ ส่งแซ่บ อ่อนดีขนาดผักมันบ่ได้แก่เด้อ
เนาะ ได้แล้วไหม
อืม
มา ลงมือทำกันเลย อันนี้เป็น ใบขิงกับหอมบัวเลยทุกคน เบิ่งลีลาการซอยของน้องอู
<laughs> เอามือไปดีนึง <laughs> เจ็บ ลูกเฮ็ดเบาๆในประแดงนะ
อืม
ใส่
อยู่ซองแม่ลูกอ้อมแอมอ้อมแอมเลย ปลาแดก
พอแล้วนาง
ยานเข็ม
ยานเค็ม แม่เฮ็ดแต่ก็ยานแม่ยานเค็ม
เข็มนี่เอายาก คันว่าอันจางนี่ใครเด้ คน
ลาต้องยางลูกมาเมื่อกี้นี่ ตัวนี้ว่ะ
เออ ตอนน้อยอู้บ่ฮู้อู้เอามือคนเลยอู้โคตรทรมานเลยทุกคน
ฮ้อน
ฮ้อน ฮ้อนบ่แม่นดอกมันแสบมือหั่น
ตายเจ็บยังฮ้อนอยู่ป่ะ เย็นแล้วนะ
แต่แสบขนาด อืม เดี๋ยวซิม
ออบ
อืมครับ
พอดีว่ะ
อืม ไปเจอกันตอนกินทุกคน
เบิ่งปิ้งปลานิล
โอ้
<laughs> ปิ้งปลานิลกับซุปผัก
กินหญ้าค่ะทุกคน <laughs> กินซุปผักซุปผัก ซุปผักอ่า หญ้าควาย บอกอ่อนๆนะแม่เนาะ
ฮ้อน
งามได้งามว่ะ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งนะ เจ็บแค่ละ บ่เจ็บแค่แมงอะทุกคน เจ็บแค่ซาว เขาจะเอิ้นฟันคุดฟันคุดเลย เฮ็ดหยังเจ็บแต่แข้ว อืม ไม่แซ่บเลยแม่ อืม ได้ไหมเนาะ ไม่ใช่มั้ง อือหือ
นี่ปลานิล
อืม อืม ค่ะ ปะนิน เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะทุกคน นี่นะทุกคนนี่คือซีนตัวเม่นเนาะ มันจะเป็นขนแล้วหนังมันสิเป็นแบบ เป็นหูหูเนาะนี้เพราะว่าเอาขนมันออกเลยทุกคน รู้สึกเหนียมเหนียมหน่อยนึงเนาะ ฟันก่อน เมื่อวานนี้เห็นกับเจ้าขัวขายเนาะอยู่ตลาดก็เลยซื้อมา นี่ น้องอูก็ได้บ่ได้กินดนละซีดานี่ นี่เดี๋ยวมาตำเครื่องมกกันเนาะปานนี้เนาะ นี่ แล้วก็ใส่ ใส่ข้าวเบื่อเนาะ ให้คือกับมกเป็ดมกไก่อะไรทุกคน แล้วก็ใส่ หัวสีไข่ อืม นี่ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็ใส่มะเขือ แรกแล้วเนาะบัดนี้ บัดนี้ก็สิเอาซีน เม่นลงไปเนาะ ก็สิใส่ ปลาแดกเนาะ เอาใส่แป้งนัว ตำใส่กับเครื่อง ก็ใส่หอมเนาะ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเด้อวันนี้อูก็สิห่อก่อนนะทุกคนบัดนี้นี่เราก็สิมาห่อนะทุกคน ตัดซีนบ่ขาด เนี่ย เดี๋ยวมกไปมันนักจะขาดเองดอก อืม นี่ ตัวนี้ก็ ที่สอง ตัวนี้เนาะ นี่ แล้วแล้ว เดี๋ยวนึ่งกันนะวันนี้ ได้สองหมก เดี๋ยวนึ่งนะบัดนี้ นี่ หมกตัวเมั่น
หมกเมั่น
หมกเมั่น
บ่แม่นฮ้อนเม่น
โดนๆได้กินเนาะ
โลนึงแปดสิบ
ฮะ
โลนึงแปดสิบ
โลหนึ่งแปดสิบขีดหนึ่งแปดพัน
อืม
สิมึงดูไหม
กินอันไล่ก็บ่ได้สิมันสัตว์ป่า
อืม วิตามินสูง
อืมแซ่บ
พอดีเสียป่ะ
อืม
อืม
เบิ่งเครื่องกลับนะ
อืม
แซ่บบ่
อืม คลิปนี้อูกาจะลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูกับอีแม่เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อขอตัวกินข้าวกับมกกันเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย